คั่วปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าพร้อมที่จะ ทำแล้วนะเจ้า อ่ากราบสวัสดีเจ้าทุกคนมาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมเนาะ วันนี้จะพาทุกคนมา ดูวิธีการต้มปลาต้มปลายังไงไม่ให้คาว ต้มปลายังไงให้อร่อยหอมนะเจ้า เดี๋ยววันนี้จะมีคำตอบให้เจ้ามีสูตรเคล็ดลับวิธีนะเจ้า เดี๋ยวเรามารอรับชมพร้อมๆกันเลยนะเจ้าว่ามีส่วนผสมอย่างห้อง ไปส่วนผสมอันดับแรกก็จะมีหนึ่ง ตะไคร่นะเจ้า ตะไคร่แล้วก็หอมขาวแล้วก็พริกแด้พริกขี้หนูสวนนะเจ้าเขาทุบเขาเรียบร้อยแล้วเจ้าส่วนตะไคร่นี่เขาก็ซอยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่เจ้า และส่วนนี้ก็จะเป็น หอมเป็นเปอร์นะเจ้าหอมเป็นเปอร์ซอยกับใบบักกูดหรือใบบักกิ้วนะเจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำปรุงรสปลาร้าและรสดีแฮมนิดหน่อยนะเจ้าพร้อมกะปิจ้ะ และตัวนี้ก็เป็นวัตถุดิบหลักของเราพระเอกของงานก็คือปลานิลนะเจ้าส่วนปลานี่ใครจะใจไส้ไหนก็ได้เจ้าแล้วแต่สะดวกแต่อันนี้ Chajen ไปตกเบ็ดมาก็คือได้ไซส์นี้กับพร้อมที่จะเอาไซส์นี้เจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะเจ้าเนาะ อันดับแรกเราจะเท ตะไคร้แล้วก็หอมขาวนะเจ้าแล้วก็พริกแดงขี้หนูนะเจ้า ทุกอย่างคนให้เข้ากันนะเจ้าเทลงไปหมดเลยเจ้า เพราะสูตรนี้จะจะนำสมุนไพรส่วนผสมเครื่องเคียงมาคั่วก่อนนะเจ้า คั่วเพื่อที่จะทำให้หอมนะเจ้า จะแตกต่างจากสูตรอื่นนะเจ้า คั่วโดยไม่ใช้น้ำมันคั่วเปล่าๆจ้ะการคั่วนี่จะดึงดูดเครื่องสมุนไพรออกมา เพื่อที่จะบ่ทำให้ปลาคาวนะจ๊ะเวลาเขาต้มนะจ๊ะ อ่าขั้นตอนต่อไปก็หลังจากที่เราคั่วกลิ้งเครื่องสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเทน้ำลงไปแล้วนะจ๊ะทุกคน จากนี้เราจะทำการปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะ ตอนต่อไปเราก็จะ นี่มันเดือดแล้วนะจ๊ะ เครื่องสมุนไพรเดือดแล้วเราก็เอาปลาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วห้ามคนนะจ๊ะทุกคน ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ ทุกคนตอนนี้ปลาเดือดแล้วจ้ะนี่ ปลาเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะจ๊ะ นี่เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า กับกะปิแล้วก็รสดีนิดหน่อย นี่จ้ะ แล้วก็คน พอน้ำปลาร้ากับกะปิละลายเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ผสมเรียบร้อยพอน้ำปลาร้ากับกะปิละลายเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะปดหม้อแล้วนะจ๊ะทุกคน อ่าทุกคน สูตรของ Chajen นี่ Chajen จะเอาพริกแห้งมาผิงไฟ แล้วก็ซูซียูยีใส่เนี่ยมาให้มันหอมๆมาจ้ะ ต้มปลาเขาจะได้หอมๆจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยเจ้าทุกคนเราจะเอาพริกแห้งใส่เจ้า มือนะเจ้าแล้วก็ต้นหอมโรยหน้าเจ้า เนี่ยเรียบร้อยแล้วเจ้า ทุกคน อันนี่คือหน้าตาต้มส้มปลานะเจ้า ส่วนมะนาวนี่เดี๋ยวเราจะบีบใส่ที่ว่าตอนกินเอานะเจ้า ส่วนคลิปต้มปลานี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกคน จะได้ก็ขอทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Chajen สายลุยพ่องนะเจ้าเดี๋ยวจะได้เสาะคลิปใหม่ๆมาให้เราได้ดูได้ชมกันนะเจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีเจ้า